สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับคุณประกรณ์คุณออยูนิคุคุณมนัสวีนะครับคุณเยลโลเวลคุณคิงเคซีคอมเมดี้คุณพิเซอร์ตอเต่าคุณฟิลลี่ดิฟริกิตคุณยูซุปคุณซี่ขาวซีเคแล้วก็คุณพาคินนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะก็กลับมาอยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับวันนี้นะครับมีอัปเดตนะเข้ามานะครับก็จะเป็นเวอร์ชั่นตัวใหม่นะครับ เวอร์ชัน 1.11.1 นะครับอันนี้ก็ไปโหลดที่ store นะตรงนี้ก็จะมีการอัปเดตในส่วนของ Master League นะครับ Master League Season 9 นะก็จะมาในวันที่ 20 นะครับวันที่ 20 เวลา 10 โมงนะครับวันนี้วันที่ 18 แล้วก็อีก 2 วันนะครับรอบนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตฟีเจอร์เหมือนจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามานะครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับในส่วนของ Event Screen นะครับหน้าจอ <laughs> สกรีนนะก็จะเป็นธีมของกันดั้มไฟนะครับจาก Mobile Suit Gundam นะครับ G Fighter G Gundam Mobile Fighter G Gundam นะครับก็จะเป็น กันดั้มไฟนั่นแหละนะแล้วก็ เขาบอกว่านะครับ mechanic นะเกี่ยวกับกลไกของกิจกรรมนะครับแล้วก็รางวัลเนี่ยยังคงเหมือนเดิมกับซีซั่น8แล้วก็ซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นของรางวัลผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะมีเรื่องการปรับแต่งหน้าจอสำหรับ Master League เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้นะก็อย่างแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าจะมีลำดับการ ดำเนินการมันจะเป็น Action Order Button ขึ้นมานะเป็นใน Formation นะครับใน Formation Prepare Screen ตรงนี้เนี่ย เหมือนจะให้ผู้เล่นนะครับสามารถทำการตรวจสอบลำดับการดำเนินการของหน่วยได้ใช่ไหม นะครับน่าจะเป็น checking นะ หรืออาจจะดีกว่านั้นหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นแค่ checking เฉยๆนะครับถ้าอย่างนั้นมันก็น่าจะไม่ต่างจากของเดิมนะไม่มันน่าจะมีแบบเลือกได้นะว่ายิงท่านี้ลำดับที่1นะเหมือนเกมอื่นน่ะเกมมือถือเกมอื่นน่ะใช่ป่ะเวลา set auto อ่ะบางเกมมันมีนะที่แบบ ให้เลือกออก skill ที่3ก่อนแล้วก็ไปออก ulti อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเกมนี้ก็ให้มันออกท่า EX แล้วถ้ามันออก EX ไม่ได้ค่อยไปออกท่ารองอะไรแบบนี้นะจริงๆมันน่าจะเซตได้นะผมว่ามันจะดีกว่า นะครับไม่งั้นบางตัว ตัว UR บางตัวมันไม่ยอมยิงไงแล้วก็ต้องไปพึ่ง AI ตลอดนะซึ่งมันบางทีมันก็ดูเลอะเทอะ <laughs> ว่าตามตรงนะแล้วก็ อัปเดตหน้าจอเลือกคู่ต่อสู้และผลการแข่งขันนะครับตรงนี้เนี่ยไอตัว Result Screen นะ ก็เขาบอกว่า ถ้าเกิดถึงแบบรีน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นแบบรีไปจนเจอทีมที่แบบพลังเต็มนะก็น่าจะเจอมันเขียนว่าเป็นแม็กนะครับแล้วก็เปลี่ยนสี นะครับเปลี่ยนสีนี่ ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้สีอะไร แต่มันบอกแม็กมันอาจจะแดงก็ได้นะ <laughs> คิดว่านะครับ โอ้ยอย่างงี้ ยังไม่เคยรีเจอเต็มเลยนะ เพราะว่าเอาตรงก็ เจอประมาณนึงก็รู้สึกเหนื่อยแล้วเหมือนกันน่ะ <laughs> ถ้าเจอพวกแบบ3ดาวแล้วเขาใส่โล่มาสัก3ตัวอย่างเงี้ยก็รู้สึกขี้เกียจรีแล้วนะ <laughs> นะครับ พวกยาน3ดาวแล้วโล่3ดาวอย่างนี้มันเจาะยากนะ แล้วมันก็กิน turn นะครับ แต่บางทีมันก็แต้มเยอะนะ อ่ะก็อีกอันนึงนะครับก็คือปิดการใช้งานแอนิเมชันนะครับ ไอตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับ Battle Score Update Animation เฉยๆนะ ก็ปิดเอฟเฟกต์เฉยๆไม่น่าจะมีผลอะไรมากนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเพิ่มฟีเจอร์หน้าจอหลักบนกิจกรรมนะครับ โดยจะแสดงอันดับสูงสุดนะ อันนี้น่าจะเป็นอันดับ แบบทั่วเซิร์ฟเวอร์เลยหรือเปล่า อันดับเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผู้เล่นที่คะแนนถึง 200,000 นะครับ หรือมากกว่า นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบนั้นนะ คิดว่า <laughs> ก็สำหรับคนที่ 200,000 แต้มแล้วอ่ะ คือบางทีมันเติมมาเยอะแล้วไงใช่ป่ะ มันก็ไอ้พวกคอนเทนต์ด่าน PVE ทั่วไปมันผ่านง่ายอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะไอ้พวกด่านที่แบบใช้หุ่นฟรีต้องแบบบังคับหุ่นฟรียังไงมันก็ผ่านนะครับ มันก็อาจจะมีมายากขึ้นในส่วนของ หอคอยนะ แต่พอหอคอยมันก็มี trick อะนะ ที่แบบใช้แบบพลังจริงๆนะ ก็ต้องเป็นพวก challenge level 20 ซึ่งมันมาไม่ค่อยบ่อยนะครับ มาไม่ค่อยบ่อยแล้วด่านมัน น่าเบื่อด้วย มันแบบน่าจะมาทีเดียวแล้วลุย 20 แล้วผ่านเลยอะไรเงี้ย <laughs> มันนั่งไล่ลุยทีละอันมันก็เลยกลายเป็นจากที่ควรจะมันกลายเป็นเบื่อไปนะ ครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาให้เห็นอันดับของผู้เล่นอะไรแบบนี้ นะครับ มาอีกหน่อยถ้าแบบครบปีมันมีตีบอส world แล้วแบบเก็บคะแนนดูคะแนนแล้วแบบได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนแบบใครทำ damage ได้เยอะ คิดถึงเกม จริงๆมันก็มีหลายเกมนะที่มีแบบบอส world นะครับแล้วแบบใครได้คะแนนเยอะก็ได้ของรางวัลไป ใช่ป่ะของรางวัลดีขึ้นตามคะแนนตาม damage ที่ทำได้ นะผมว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบจูงใจให้มีการแข่งขันมากขึ้นไม่งั้นมันดูเหนื่อยๆนะยิ่งตอนที่แบบกิจกรรมไม่มีอย่างเงี้ยจริงบอส world มีมาทุก สัปดาห์ละครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งเนี่ยวันไหนวันหนึ่งอ่ะ นะครับเพราะเกมก่อนๆหน้านี้ที่เป็นสไตล์ประมาณนี้ผมเคยเล่นอยู่มันก็มีนะที่แบบตีบอส world วันพฤหัสอะไรเงี้ยนะครับถ้าเพิ่มเข้ามาหลัง1ปีน่าจะดี นะแต่ตอนนี้เขาก็พยายามค่อยๆปรับนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะมีมาหรือเปล่านะครับแล้วก็สำหรับทีมนะคราวที่แล้วเราพูดถึงไอ้นี่ไปนะครับที่ทำคลิปเกี่ยวกับเตรียมทีมของ Master League นะทีม S Unit นะครับที่เล่นสมายใช่ไหมS Unit อยู่นี่ แล้วก็ในส่วนของทีมฟรีผมพูดถึงทีม หุ่น S Unit เหมือนกันนะครับ ก็จะมีพวก เนี่ยในส่วนของ Dragoon Strike นะครับปลด SSP นะ แล้วก็ G Falcon DX นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะ Gundam Delta Kai ซึ่งอีกทีมหนึ่งที่ผมแนะนำก็รู้สึกจะเป็นทีม Lightning Fast นะ เพราะว่าตัวนี้ปลด SSP นะครับ มันเป็น Lightning Fast เช่นกัน แล้วก็ในส่วนของ G Falcon DX ก็เป็นLightning Fast เหมือนกันนะครับ เนี่ย นะก็เป็นอีกทีมหนึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มีเพื่อนๆมาทักอยู่เหมือนกันนะครับในคอมเมนต์คอมมูนะว่าเฮ้ย one shot จัดได้ <laughs> ผมมานั่งดูมันก็จัดได้นะเนี่ย นะครับ แต่ต้องเป็นคนที่อาจจะ มีตัว กันดั้ม Double X นิดหนึ่งนะอันนี้ก็เป็น one shot ที่อยู่ใน S นะครับเนี่ยเราเอามาวางแบบนี้นะครับ ถ้าดูจาก buff ที่ได้คาลิบามันจะไม่ได้ buff แล้วเลือดมันจะน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ เลือดมันจะน้อยกว่าตัวอื่น เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวล่อเป้า เดี๋ยวเอาไอ้นี่ลงดีกว่า เพราะว่า ถ้าเอาตัวนี้ลงเดี๋ยวเลือดลดหัวพวก <laughs> แต่จริงๆว่ายิงกลับ3ทีก็จบแล้วแหละ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ใช้เป็นซูเลตต้ามาแล้วก็ให้ กันดั้ม Double X นะครับ ยืนอยู่ข้างหน้า ใช่ป่ะ รอช่วยยิงนะครับกับไอ้นี่สไตล์ฟรีดอมโหแค่นี้วิ่งมานี่คือมาโดนแล้วนะ วิ่งมาแล้วคือมาโดนแล้วนะครับ แต่ว่า อย่างน้อยยานเขาต้องนั่นกว่าผมไม่งั้นผมก็ต้องไปปรับโอ้แต่ว่าถ้าเจอพวกยาน0 ดาว 1 ดาวผมปรับเป็นยานฟรีก็ยังพอไหวอยู่นะส่วนตัวโล่เนี่ยก็สามารถใช้หุ่นตัวใหม่ตัวนี้ได้นะที่ รีวิวไปเมื่อวันก่อนนะเกี่ยวกับภาค Double X นะครับ พวกหุ่นสร้างตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าปลด SP 100นะครับ เพราะว่ามันก็เล่นได้ค่อนข้างสารพัดประโยชน์นะแล้วก็อยู่ใน tag ที่สวยงามเลย ก็คือ One Shot แล้วก็ S Unit นะครับ นี่ก็ใช้ได้นะแต่ถ้ามีไอ้นี่ด้วยนะจัตติก็ยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีเนี่ย มันก็สามารถใช้ตัวอื่นได้นะ พูดถึงเนี่ย รู้สึกว่าจะมีตัวโล่ อีกเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่เหมือนกัน <laughs> ตัวโล่ฟรีนี่ไม่ค่อยได้ใช้ไง ยิ่งเป็นของ one shot เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เลยด้วยแหละ นะ ตัวโล่ของ one shot ที่เป็น S Unit โอ้โห ดูเหมือนจะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับโอ้ก็คงต้องใช้ไอ้จัสติสนี่แหละ ไม่งั้นก็หืดนะครับ มันต้องไปเอาโล่ตัวอื่นมาข้ามลงนั่นแหละ นะซึ่งพวกตัว SSR นะครับ มันจะมี อย่างนี้มันก็ไม่ work ว่ะเซต้ามันก็เหมือนปลดไปก็เสียของอะ่ะ ใช้แค่ครั้งไม่กี่ครั้งไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มเพราะฉะนั้น ก็อย่างน้อยต้องมีจัสติสอีกตัวหนึ่งนะ มีจัสติสอีกตัวนะครับ ก็เล่นได้สำหรับ one shot รวมถึงอีก tag หนึ่งนะครับที่วันก่อนนั้นรู้สึกว่ายังไม่ได้พูดถึงก็คือไอ tag Unstoppable นะครับ Unstoppable ก็พอได้นะ จัด God Gundam แล้วก็ให้ชินช่วยยิงนะ หรือไม่ก็รอแบบรอตั้งรับแล้วสวนเอานะครับแต่ว่าก็ต้องหาตัวยิงที่แบบเรามีตัวยิง5ช่องนี้ไว้ข้างหลังเนี่ยอันนี้ผมก็เล็งๆอยู่ว่าอาจจะใช้ตัวนี้หรือไม่ก็ใช้คิวเวเล่รอสวนอะไรเงี้ย นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยรอสวนกลับเอาถ้าจะเล่นแท็กนี้นะ แต่คิดว่าโดยส่วนตัวน่าจะเล่น S Unit แหละเพราะมันเล่นง่ายนะครับมาเล่นทีมบุกหมดไปเลยสบายไม่ต้องไป รอเคาน์เตอร์ไม่ต้องมานั่งแบบเหมือนรอปรับว่าเอ้ยเข้ามาทางไหนอะไรเงี้ยเราเน้นบุกไปเลยเพราะยานเรา2ดาวอยู่แล้วเพราะบางทีเนี่ยถ้ายานของผมอะคือคนที่ยานดาวน้อยอะมันจะเล่นเคาน์เตอร์ง่ายแต่ถ้ายานดาวเยอะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันต้องปรับอีกเยอะมันจะวุ่นมันเหมือนต้องจัดหลายทีมเลยนะก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับ อ่ะประมาณนั้นโอเคก็เดี๋ยวค่อยเจอกันในวัน ที่20นะครับวันที่20 10 โมง Master League นะค่อยได้เล่นกันช่วงนี้ก็ <laughs> นั่งกันหงอยๆไปก่อน นั่งหงอยๆกันไปก่อนนะครับไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจบไว้เท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับถูกใจนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันใน channel นะรวมถึง Subscriber ทุกคนนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับคุณพาคินคุณซี่ขาว CK คุณยูซุปคุณฟิลลี่ดีฟริกิตคุณมิสเตอร์ต่อเต่าคุณคิงเคซีคอมเมดี้คุณเยลโลเวลคุณมนัสวีคุณออยูนิคุและก็คุณประกรณ์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ